สายัง
วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่เราได้ชมบารมีรูปเหมือนองค์ยืนองค์ใหญ่ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทที่เปลี่ยนเป็นสีทองเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันที่ 15 เมษายน 2568 ก็เป็นวันสงกรานต์ก็จะมีงานนะครับที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ด้านหน้าเห็นไหม ลานจอดรถนะครับนี่เต็มหมดเลยนะท่านผู้ชม นี่ ลานจอดรถนี่เต็มหมดเลย อันนี้ก็เป็นที่รับฝากรถนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีลานจอดรถฟรีอยู่เต็มเช่นเดียวกัน นะครับ ด้านหน้าก็เต็มหมดเลยท่านผู้ชมนี่ให้ดูบรรยากาศ ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปชมบารมีของหลวงปู่กัน ใกล้ๆนะครับ นี่นะ เป็นองค์สีทองสวยงามมากเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาเดินชมรอบๆโอ้ดูด้านบนมีไก่ นะครับไก่เรียงเต็มเลยยาวเหยียดเลยนะมีแต่ไก่ครับ เป็นสีทอง สะท้อนแสง แบบว่าสวยมากท่านผู้ชม ตอนนี้แดดจ้าแดดแรงมากท่านผู้ชม นี่ พระอาทิตย์ทรงกฎ นี่ เขาเรียกว่าพระอาทิตย์ทรงกฎ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทบ้านแกเปะตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับท่านผู้ชมครับท่านที่ได้ชมอยู่ด้านหลังผมนี้ก็คือ เป็นรูปเหมือนองค์ยืนองค์ใหญ่ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นสีทองทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ท่านผู้ชมอยู่ฝั่งด้านหน้าธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทรูปเหมือนองค์นั่งองค์ใหญ่นะครับอยู่ฝั่งทางโน้นก็เปลี่ยนเป็นสีทอง เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาชม บารมีของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรูปเหมือนองค์ยืนองค์ใหญ่ ที่สุดในโลกของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย ในวันนี้นะครับเนี่ยเพิ่ง เอานั่งร้านลงเมื่อสักครู่เนี่ยครับเนี่ยนั่งร้านก็ยังอยู่ตรงนี้เลยเสร็จ ใหม่ๆเอี่ยมอ่องเลยนะครับเปลี่ยนเป็นสีทองอลามสวยงามมากครับ นี่นะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่เราได้ชมบารมีรูปเหมือนองค์ยืนองค์ใหญ่ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทที่เปลี่ยนเป็นสีทองเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 12 เมษายน 2568 ครับ ก็เป็นวันสงกรานต์ วันนี้ที่ในหมู่บ้านแกเปะตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะมีการแห่รูปเหมือนหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ รอบหมู่บ้านนะครับ ทั้งองค์ยืนแล้วก็องค์นั่งนะครับ ในช่วงบ่ายนะครับสำหรับวันที่ 15 เมษายน 2568 ก็เป็นวันสงกรานต์ก็จะมีงานนะครับ ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นการฉลองนะครับ เป็นการสมโภชรูปเหมือนองค์นั่งองค์ใหญ่ที่เปลี่ยนเป็นสีทองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รูปเหมือนองค์ใหญ่องค์ยืนของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นสีทองเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมสวยงามมากๆนะครับวันที่ 15 นะครับ 15 เมษายน 2568 ก็จะมีงานฉลองนะครับ ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ เห็นไหมครับบอกว่าจะมีหมอลำด้วยนะครับก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ มาชมบารมีมากราบนมัสการหลวงปู่ศิลาสิริจันโทกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรูปเหมือนหลวงปู่ศิลาสิริจันโทที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับฝั่งกุฏิของหลวงปู่นะครับ เป็นรูปเหมือนองค์นั่งองค์ใหญ่นะครับ อยู่ฝั่งด้านหน้านะครับ นี่ครับจะอยู่เยื้องๆกันนะครับท่านผู้ชม อันนี้นี่ก็คือรูปเหมือนองค์ยืนองค์ใหญ่ที่สุดในโลกของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับ ก็ได้เปลี่ยนเป็นสีทองอร่ามสวยงามมากๆนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับนี่ส่วนรูปเหมือนองค์นั่งนะครับ องค์ใหญ่เนี่ยครับจะอยู่เยื้องๆกันนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามครับท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปชมฝั่งทางโน้นนะครับนี่เราต้องข้ามถนนไปนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ไปกราบนมัสการรูปเหมือนองค์นั่งองค์ใหญ่ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปฝั่งโน้นนะครับ เราจะข้ามถนนไปฝั่งรูปเหมือนองค์นั่งองค์ใหญ่ของหลวงปู่นะครับ นี่ท่านผู้ชมดูมะม่วงหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ดกมาก ดกทุกต้นเลยท่านผู้ชม ลูกสีทองสวยงามมากเลยนะครับนู่นเป็นรูปเหมือนองค์นั่งองค์ใหญ่ของหลวงปู่ ตอนนี้ก็เป็นสีทองเหลืองอลามแล้วนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปชมบารมีหลวงปู่กันนะครับ เห็นไหมครับ รูปเหมือนองค์นั่งองค์ใหญ่ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ตอนนี้เป็นสีทองสวยงามมากครับ วันนี้วันที่ 12 เมษายน 2568 ครับ ก็ตรงกับวันสงกรานต์ ญาติธรรมมากราบไหว้ขอพรกราบนมัสการหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเยอะมากนะครับท่านผู้ชม ด้านหน้าเห็นไหมลานจอดรถนะครับ นี่เต็มหมดเลยนะท่านผู้ชม นี่ลานจอดรถนี่เต็มหมดเลย อันนี้ก็เป็นที่รับฝากรถนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีลานจอดรถฟรีอยู่เต็มเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้าก็เต็มหมดเลยท่านผู้ชมนี่ให้ดูบรรยากาศด้านหน้านะครับ นักท่องเที่ยวที่ขับรถผ่านไปมา แล้วก็บางท่านก็กลับมาจากต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็ผ่านทางหลวงหมายเลข 12 เส้นจังหวัดกาฬสินธุ์ไปจังหวัดมุกดาหารก็มาถึงที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท จะจอดกราบนมัสการหลวงปู่ศิลาสิริจันโทกันเป็นส่วนใหญ่นะครับท่านผู้ชมทำให้ลานจอดรถด้านนอกเนี่ยเต็มทุกลานเลยนะครับ คนเยอะมากนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้รูปเหมือนหลวงปู่ศิลาสิริจันโทก็มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปเหมือนองค์ใหญ่องค์นั่ง ตอนนี้ก็เป็นสีทองแล้วนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนองค์ยืน องค์ใหญ่ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ก็เป็นสีทองแล้วเช่นเดียวกันนะครับนี่คนเยอะมากนะครับ วันนี้นี่ให้ดูบรรยากาศเลยท่านผู้ชมนะครับ มาเรื่อยๆนะครับนี่มาเรื่อยๆนะครับลานจอดรถก็เต็มทุกลานเลยครับนี่ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหยุดเทศกาลสงกรานต์นะครับ คนก็เลยเยอะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ข้ามมาอยู่ตรงหน้ารูปเหมือนองค์นั่งองค์ใหญ่ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทแล้วนะครับท่านผู้ชม สีทองอร่ามสวยงามมากๆครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปชมบารมีของหลวงปู่กัน ใกล้ๆนะครับ นี่นะ ตรงนี้ก็จะมีราวบันได นะครับให้จับเวลาเราขึ้นไปนะครับ เพราะว่า มันจะอันตรายสำหรับผู้สูงอายุเนาะเวลาเดินขึ้นเดินลงครับ จะแบ่ง ฝั่งด้วยขึ้นลงด้วยนะครับ รองเท้าเขาอนุญาตให้ขึ้นมาถอดด้านบนได้เพราะว่ามันร้อนนะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ครับ เพราะพื้นมันจะร้อนมากครับ นี่เราขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับนี่ ตอนนี้ใครที่มาก็ ขึ้นมากราบนมัสการหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ รูปเหมือน เป็นองค์สีทองสวยงามมากเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาเดินชมรอบๆโอ้ดูด้านบนมีไก่ นะครับไก่เรียงเต็มเลยยาวเหยียดเลยนะมีแต่ไก่ครับ ไก่รอบๆองค์หลวงปู่ดู นะครับด้านหน้าเนี่ยครับ นี่นะท่านผู้ชม เป็นสีทอง สะท้อนแสง แบบว่าสวยมากท่านผู้ชม นี่ให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะพาเดินรอบๆนะครับ ให้ดูตั้งแต่จุดนี้เลยแล้วก็เดินรอบๆไป นะครับ เป็นรูปเหมือน องค์นั่งองค์ใหญ่ ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับ ก็จะมีการฉลอง มีการสมโภชในวันที่ 15 เมษายน 2568 นะครับซึ่งเป็นวันสงกรานต์ ตอนนี้แดดจ้าแดดแรงมากครับผู้ชม นี่ พระอาทิตย์ทรงกฎ นี่ เขาเรียกว่าพระอาทิตย์ทรงกฎ เดี๋ยวผมพาเดินดูมาด้านหลังนะ ท่านผู้ชม อันนี้เพิ่งเสร็จใหม่ๆนะครับเพิ่งเสร็จไป ได้ไม่กี่วันนะครับ สำหรับรูปเหมือน องค์นั่งองค์ใหญ่ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับส่วนรูปเหมือนองค์ยืนองค์ใหญ่ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเพิ่งเสร็จ วันนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้นะครับ เพิ่งผ่านมาเนี่ยนะครับ เพิ่งเอานั่งร้านลงเสร็จเรียบร้อย เมื่อสักครู่ที่ตอนผมออกมาเนี่ยครับ เมื่อเช้าผมมาถึงเนี่ย ยังกำลังเก็บนั่งร้านกันอยู่ครับ ทาสีเพิ่งเสร็จนะครับ เรามาดูด้านหลังของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะ เมื่อครั้งก่อนผมเคยมาส่องด้านหลังหลวงปู่นะครับ นี่ท่านผู้ชม นี่ด้านหลังหลวงปู่นะครับ เดี๋ยวผมขอจับด้านหลังหลวงปู่หน่อย นี่นะครับท่านผู้ชม เป็นสีทองแวววาว ระยิบระยับเลย สวยงามมากๆครับ ยิ่งโดนแสงจากดวงอาทิตย์มากระทบ ผิวสีทองยิ่งสะท้อนแสงสวยงามจริงๆ ท่านผู้ชม นี่ เหมือนทองคำเลยนะครับ ทั้งองค์ของหลวงปู่เป็นทองคำนะครับท่านผู้ชม เป็นสีทองคำเลยครับ แล้วอยู่ตรงรูปเหมือนองค์นั่งองค์ใหญ่ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท เราก็จะมองเห็นนู้นครับ อยู่เยื้องๆกัน อยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับ ก็คือรูปเหมือนองค์ยืนองค์ใหญ่ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ อยู่ทางนู้นนะครับ แต่ว่ามีต้นไม้บังอยู่นะครับ ก็เลยมองไม่เห็นครับ มีต้นไม้บังอยู่นิดหน่อยครับ ถ้าไม่มีต้นไม้บังนี่ก็จะเห็นรูปเหมือนองค์ยืนองค์ใหญ่ที่สุดในโลกของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทอยู่ฝั่งทางกุฏิอย่างชัดเจนเลยนะครับ นี่นะท่านผู้ชม ผู้ที่มากราบหลวงปู่เยอะมากนะครับ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ